ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมกับวิธีการเล่นของน้อง Violet ฟาร์มป่าใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยผมขออะไรนิดนึงนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานแสนนานเลยไม่กดให้กันอีกเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือในส่วนของไอเทมนะครับวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ใช้เสียงแป้นแลนอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพอดีค่อนข้างจะเจ็บคอนะก็เลยขอใช้เสียงแบบ safe นิดหนึ่งนะครับอ่ะในส่วนของไอเทมเลยแล้วกันนะครับ <clears throat> ไอเทมเนี่ยปกติเนี่ยเราจะออกเป็น2เซตนะครับ2เซตใหญ่ๆเลยเซตแรกจะเป็น Soul Reaver นะครับเซตที่ตีแรงลด cooldown ส่วนเซตที่2เนี่ยจะเป็นเซต Firestorm Bow นะครับในการตีเร็วแล้วก็ดูดเลือดนะครับข้อดีข้อเสียก็อย่างที่บอกไปว่าอันแรกอ่ะมันจะตีเร็วมันจะตีแรงแล้วมันจะมีลด cooldown นะครับ damage จะค่อนข้างที่จะแรงมากๆคือยิงปุ๊บแทบจะเข่าทรุดเลยนะครับแต่ว่าที่ข้อเสียเลยเนี่ยคือเวลาฟาร์มมันจะไม่มีดูดเลือดไง <laughs> มันจะตีแล้วมันจะดูดเลือดไม่ขึ้นครับเพราะงั้นหลายคนก็หันมามองในส่วน Firestorm Bow นะครับในการตีเร็วนะครับมีดูดเลือดแล้วก็ข้อดีของไวโอคือถ้าตีเร็วอ่ะมันจะลด cooldown ไว้ skill หนึ่งแบบกลับมาเร็วขึ้นนะก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่า damage ก็จะน้อยลงแต่อาจจะขาย Firestorm Bow ไปออกตอน late game ก็ได้ในส่วนของคนที่ใช้ Firestorm Bow เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมขอมาแนะนำไวโอธนูฟาร์มแล้วกันนะครับเพราะส่วนตัวชอบอะไรที่มันตีเร็วแล้วก็ดูดเลือดเร็วๆนะครับตอนต้นเกมเนี่ยให้เริ่มมาเป็นในส่วนของ Hunter Knife นะครับแล้วก็ขึ้นเป็น Stormy Bow เลยนะครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยก็แล้วแต่นะถ้าเจอ stun เยอะ slow เยอะเนี่ยก็อาจจะออกเป็นในส่วนของ Gilded Greaves นะครับหรือว่ารองเท้ากัน CC นะครับแต่ว่าถ้ามี stun น้อยหรือไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยก็เอาเป็นรองเท้าตีเร็วเลยมันก็จะฟาร์มเร็วยิงเร็วแล้วก็ทำ damage ได้เร็วกว่านั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะแล้วก็สมมุติว่า เราเนี่ยโดนเขากดดันเยอะเนาะแล้วเราก็อยากตีเร็วอยากดูดเลือดเนี่ยก็ให้ออกเป็น Firestorm Bow ในชิ้นที่ 3 หรือว่าขึ้น Firestorm Bow แบบธนูฟาร์มใหญ่ขึ้นมาในชิ้นที่ 3 ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเรามองว่าไม่มีใครทำอะไรเราเราอยากได้ damage มากขึ้นนะครับ Firestorm Bow อาจจะไปออกเป็นอันที่5นะครับก็คือค่อยออกชิ้นใหญ่ในชิ้นที่ 5 ก็ยังไม่สายนะครับชิ้นที่2ไอ้ชิ้นที่3ดีเราจะออกมาเป็นในส่วนของคิซันติหรือว่าดาบคินะครับในการเร่งอัตราคิแล้วก็ทำให้คิแรงขึ้นยิงแรงขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยชิ้นที่4เนี่ยเราอาจจะออกเป็น Broken Spear ก็ได้นะครับถ้าอีกทีมเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบ ค่อนข้างที่จะบางนะครับไม่ค่อยมีเกราะไม่ค่อยมีแท้งอะไรเยอะก็เป็น Broken Spear ก็ได้นะครับแต่ถ้าอีกทีมโอ้โหหนามาแต่ไกลเลยครับเป็นพวกแบบโอมานะครับเป็นโอเมนแล้วก็เป็นตัวแข็งๆเป็นเซฟิตอะไรเงี้ยนะครับเชื่อผมเถอะมูรามาสะจะดีกว่านะครับถึงจะยิงไม่ได้แรงเท่า Broken Spear แต่มันยิงเจาะเกราะไอ้พวกนั้นได้นะครับก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ชิ้นที่ 5 ก็อย่างที่บอกเนาะก็จะขึ้นมาเป็น Firestorm Bow นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เราก็จะขึ้นไปในส่วนของไอเทมเร่ง damage ชิ้นต่อไปแล้วก็ลด cooldown ให้ด้วยนะก็จะเป็นในส่วนของ Oni Arm นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีลด cooldown 20% ถ้าเราฟาร์มป่าเราก็จะมี buff ฟ้า 20% ก็จะลด cooldown 40% พอดีนะครับสำหรับสาย Oni Arm นะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยบางคนติ่มๆหน่อยก็อาจจะออกเป็นเกราะเกิดนะครับหรือว่าใครที่มั่นใจในฝีมือหรือ damage ตัวเองเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าอยากเร่ง damage แรงๆไปเลยเนี่ยก็เป็น Fairy Tooth จะดีกว่า Bow of Slaughter นะครับเพราะว่าแบบยิงแรงแบบโอกาสติดคี2ทีติดปุ๊บปุ๊บแล้วแบบยิงเลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยโดนผมว่ากองลงนอนกองกับพื้นแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของพื้นฐานอันแรกของ VO นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากขึ้นเป็น Advanced นะครับตอน late game อาจจะขายรองเท้าตีเร็วเป็นกัน CC นะครับแล้วก็ถ้ากัน CC แล้วรู้สึกว่าโหมันยิงไม่ตายจริงๆว่ะเพราะว่า VO เนี่ยมันโดน nerf damage ไปตั้งแต่สมัยก่อนนู่นเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราอาจจะขายรองเท้านะครับเราขายรองเท้าได้นะ VO เพราะตัวละครมันไม่จำเป็นต้องใช้รองเท้าอยู่แล้วอาจจะขายรองเท้านะครับไปออกเป็นBow of Slaughter หรือว่าขายรองเท้าไปออกเป็นเกราะเกิดก็ได้ถ้าติ่มๆนะครับแล้วถ้ารู้สึกว่ามันยังแรงไม่พอนะครับ damage มันยังเบาอยู่เลยอะพี่นะครับก็อาจจะเปลี่ยน Firestorm Bow เป็นในส่วนของ Soul Reaver หรือว่านะครับหรือว่าเรามองว่าเฮ้ย Firestorm Bow เป็น Soul Reaver แม่งก็ยังไม่แรงว่ะอ่ะเปลี่ยนใจแล้วกันใส่เป็น Broken Spear แม่งเลยนะครับก็ยิงยับยับยิงแรงๆไปเลยแต่สำหรับผมนะถ้าให้เลือกนะผมมองว่า Broken Spear กับSoul Reaver ถ้าเรามีมุรามาสะแล้วอะผมมองว่าออก Soul Reaver จะดีกว่า ถามว่าทำไมถึงดีกว่า เพราะ Broken Spear มันจะเป็นการเจาะเกราะแล้วก็เอาไปหักกับเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ของมุรามาสะอีกหนึ่งทีนะครับมันทำให้เจาะเกราะไม่ได้เต็มร้อยนะครับแล้วก็ damage ของ Broken Spear เนี่ยแค่110นะครับแต่ damage ของ Soul Reaver เนี่ยพลังโจมตีพื้นฐานมันอยู่ที่70ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวผมขอดูนะ ถ้าฆ่าศัตรูได้นะครับจะได้ stack พลังโจมตีนะครับบวก2จำนวนสูงสุด30ครั้งนะครับก็คือ damage บวกมาอีก60 60บวก70เท่ากับอะไรวะตกเลขอีก130มันก็จะได้ damage เยอะกว่านะครับและที่สำคัญคือได้ลด cooldown มาด้วยถ้าเราแบบไม่มี buff ฟ้าเงี้ยเราก็จะยิงยับยับได้นะครับก็ Soul Reaver เอาเป็นไอเทม late game แล้วกันนะครับในการยิงหัวยิงหน้าอีกทีไม่แบบโคตรจะแรงนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของไอเทมนะครับต่อมาในส่วนของ rune นะครับก็มีคนถามผมมาเยอะเหมือนกันในส่วนของ rune ว่า ใช้อะไรดีระหว่าง Rampage กับ Rage นะครับ ผมจะไม่พูดถึง Onslaught นะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนของ Onslaught มีคนแนะนำเหมือนกันว่าแบบเป็น YO เจาะเกราะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะครับส่วนตัวผมจะใช้เป็นในส่วนของ Rage หรือไม่ก็จะเป็น Rampage นะครับ ข้อดีก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าในส่วนของ Rage เนี่ยมันก็จะยิงติดคีทีนะครับแต่ว่า Rampage เนี่ยมันจะยิงแรงแต่อัตราติดคีมันจะน้อยซึ่ง Rampage ผมแนะนำนะ ว่าให้ใส่ Rampage ในกรณีที่แบบเราออกคี2ชิ้นขึ้นไปนะครับแต่ว่า Vio เนี่ยพื้นฐานของไอเทมคีของมันอะจริงๆมันมีแค่ชิ้นเดียวสำหรับผมผมมองว่าถ้าผมเล่น Vio นะครับไม่ว่าจะเกมไหนผมจะเล่นเป็น Rune Rage เพราะผมจะเน้นอัตราการคีที่ทำให้มันยิงติดคีมากกว่าความแรงของคีที่ทำให้อัตราการติดคีของมันน้อยและบางทีอาจจะยิงไม่ติดคีทำให้แบบถ้าเราดวงซวยมากๆอะเผลอๆกิ้งยิงไม่ติดคีนี่ชิบหายเลยนะ <laughs> ผมบอกเลยแบบเลือดเขา 50% ยิงไม่ติดคีคือแบบไม่สะดุ้งนะเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าเป็น Rune Rage น่าจะดีกว่า Rampage แต่ถ้าใครออกของคี2ชิ้นขึ้นไปเป็น Rampage ก็ดีครับ damage มันก็จะแรงกว่าประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตรงกลางก็จะใส่เป็นสปิริตก็ได้ครับถ้าจะยิงเร็วนะครับหรือว่า Assassinate ก็ได้ถ้าอยากยิงแรงนะครับก็เป็น2อันนี้นะครับเน้นวิ่งเร็วนะครับจะวิ่งเร็วตีเร็วหรือวิ่งเร็วตีแรงก็ได้แล้วแต่นะครับประมาณนี้แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น Dragon Claw ตาม step นะครับเอาไว้เจาะเกาะยิงแรงขึ้นนะครับประมาณนี้ในส่วนของ rune นะครับต่อมามาดูในส่วนของพลังแฝงนะครับ พูดไงดี <laughs> ผมหาเออโรทำไมวะเนี่ย ในส่วนของพลังแฝงไวโอนะครับจริงๆไวโออ่ะส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นพลังแฝงนี้กันเนาะพลังแฝงผีเสื้อแต่ส่วนตัวผมชอบเป็นในส่วนของตายเกิดนะครับเพราะว่าเอาไปป่าเนี่ยผมรู้สึกว่าโดนล้วงบ่อยมากนะครับในส่วนพลังแฝงตายเกิดเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะเอาเป็นแข็งหรือเป็นฮิวก็ได้นะครับส่วนตัวผมมองว่าแข็งดีกว่าแต่ว่าในคลิปเนี่ยผมใส่มาเป็นฮิว เพราะงั้นผมจะใส่เป็นฮิวแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น Gunslinger เร่ง damage นะครับตายเกิดก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเอามาใช้แบบจังหวะพลาดตายไปได้กดเกิดมาก็เล่นต่อได้นะครับสำหรับพลังแฝงในการต่อเนื่องก็ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Raging Inferno เร่ง damage แล้วก็ในส่วนของ Act of Sacrifice นะครับในการเร่ง damage ทำให้ Raging Inferno เนี่ยกิ้งยิงปุ๊บมันจะ damage แบบเด้งขึ้นมาแบบแรงมากๆนะครับแล้วก็ Act of Sacrifice เนี่ยมันก็จะทำให้ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นตามกาลเวลานั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับ Vio นะในส่วนพลังแฝงนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมเอาอันนี้มานะครับแต่ว่ามันก็มีพลังแฝงที่เหมาะกับ Vio ในการไล่ฆ่านะครับก็จะเป็นในส่วนของอันนี้นะครับในส่วนของ Vio ที่เอาเพิ่มเลือดมาอย่างNature Gift นะครับแล้วก็ออกจากพุ่มแล้วยิงยับอะไรเงี้ยแล้วก็ผีเสื้อนะครับยิงโดนปุ๊บเนี่ยอีกทีมก็ slow หลังจากนั้น3วิก็ลดเลือดเขา 8% ของ HP สูงสุดก็ไล่ล่าได้ดีกว่าในส่วนของตายเกิดแต่ตายเกิดคือถ้าเราพลาดเราเกิดใหม่ได้ไงมันก็เป็นพลังแฝงที่ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันสำหรับไวโอป่านะครับก็เจ้านี้มาก็ได้หรือตายเกิดมาก็ได้นะครับหรือว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้เห็น Curse of Death แวบๆจริงๆ Curse of Death ก็ดีนะครับเวลายิงแบบกิ้งยิงปุ๊บๆแล้วก็ปาระเบิดหรือยิง ulti ยัดไปอ่ะถ้าแบบ Curse of Death แล้วแบบเขาใกล้ตายอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการเร่ง damage ที่แรงกว่าในส่วนของ Forest Wanderer นะแต่ว่ามันก็จะต้องยิงให้ครบ3ทีก็ค่อนข้างที่จะ ติดเงื่อนไขยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าติดก็แรงมากๆในช่วง late game นะครับก็ลองเอาไปเล่นได้แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบให้ผมเลือกนะผมจะเลือกตายเกิดนะครับผมจะเลือกตายเกิดกับผีเสื้อนะครับส่วนตัวไม่ค่อยชอบ Curse of Death ประมาณนี้นะครับในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม แล้วก็การทำ combo ของน้อง Violet ใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับอย่างแรกที่เราควรรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เลยนะครับทุกคน Violet เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งและก็แข็งแกร่งมากๆในตอนกลางเกม late game นะครับเป็นตัวละครระยะไกลที่มี damage ในการตีป้อมหรือว่าฮีโร่ได้แบบสะบึงสะพรึงน่ากลัวมากๆนะครับแต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยก็อาจจะกากไก่ใส่สเก็ตนิดนึงนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เราควรทำนะครับในตอนต้นเกมของ Violet ก็คือก้มหน้าก้มตาฟาร์มนะครับก็อย่าพยายามหาตีหรือไปไล่บวกกับเขาเยอะนะครับถ้าไม่มีเพื่อน แต่ถ้ามีเพื่อนอ่ะโอเคแหละเราบวกได้ถ้าแบบอีกทีมเขามีเลือดเต็มเราก็ยิงต่อยิงต่อแล้วก็ถอยยิงต่อยิงต่อแล้วก็ถอยแต่ว่าอย่าหวังนะว่าเราจะได้ฆ่านะครับเพราะว่า damage ของเราเนี่ยอ่อนดอยมากๆเลยนะครับวิธีการฟาร์มอย่างที่เห็นนะครับเรามีเพื่อนมาช่วยฟาร์มก็ดีเราจะได้ฟาร์มเร็วนะครับ ในส่วนของสกิล Violet เนี่ย passive อธิบายง่ายๆเนาะ passive มันคือการที่ Violet ใช้สกิล1หรือสกิล2หรือ ulti โดนศัตรูนะครับจะลด cooldown ให้สกิล1ทันที 0.5 วิในแต่ละสกิลที่ใช้ไปนะครับ เช่นเรากลิ้งสกิล1นะครับกลิ้งแบบนี้แล้วยิงนะครับแต่ยิงใส่ creep แบบมันไม่ลดให้นะครับยิงใส่ป้อมก็ไม่ลดมันจะลดแค่ฮีโร่นะครับก็คือกลิ้งยิงสกิล1โดนฮีโร่มันลด cooldown สกิล1 0.5 วิสกิล2โดนฮีโร่ลด cooldown สกิล1 0.5 วิ ulti โดนฮีโร่ลด cooldown สกิล1 0.5 วิเพราะงั้นเราจะเห็นว่าตอน late game เนี่ยไวโอกลิ้งยิงเสร็จปุ๊บกลิ้งยิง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 สาเหตุมาจากอะไรสาเหตุมาจากการลด cooldown ที่ค่อนข้างจะเยอะในตอน late game นะครับแล้วก็ยิงโดนฮีโร่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ไวโอแบบกลิ้งเป็นบ้าคลั่งเลยนะครับแต่ก็จะสังเกตว่าบางครั้งไวโอกลิ้งยิงแล้วมันไม่เห็นกลิ้งต่อได้เลยก็เพราะว่าบางครั้งการกลิ้งนั้นอ่ะมันไม่ได้กลิ้งแล้วไปยิงโดนฮีโร่นะครับมันก็เลยแบบต้องใช้เวลาประมาณนี้สำหรับการเล่นไวโอเนาะสกิลหนึ่งก็ง่ายๆนะเวลากลิ้งไปก็กลิ้งสกิลหนึ่งเนี่ยทำให้ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับเวลายิงถัดไปเนี่ยแรงขึ้นมากๆเลยแล้วก็ไกลขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเรากลิ้งใกล้ๆฮีโร่ศัตรูเนี่ยตัวละครเราจะวิ่งเร็วขึ้นประมาณ 50% เป็นเวลา2วิมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็สกิล2ก็จะเป็นปาระเบิดปาน้อยหน่าไปนะครับปาแตงโมแตงโมแตงโมไปข้างล่างนะครับปาไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ อีกฝ่ายเนี่ยก็จะติด slow เป็น slow ที่ผมบอกว่าค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะสำหรับslow แตงโมของจินตลาลูกนี้นะฮะก็ ลองผมไม่แนะนำให้อัพเป็นอัพนำอ่ะผมให้อัพสกิลหนึ่งนำแล้วกันเพราะสกิลหนึ่งเวลากลิ้งปุ๊บมันยิงแรงนะครับพูดถึงแตงโมจินตลาปุ๊บกูหลุดเลยโทษทีอ่ะก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับในช่วงต้นเกมกลางเกมไม่ต้องรีบอะไรการอัพ ulti Concussive Ground ใช่ไหมมันชื่ออันนี้ใช่ไหมถ้าเราใช้ ulti นะครับ ulti ของไวโอเนี่ยไปโดนศัตรูเนี่ยหรือว่าแบบจะ last creep อะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้ใช้คู่กับ punish นะครับใช้คู่กับ punish โดยการตีให้ศัตรูเนี่ยหรือว่ามังกรใหญ่ก็ได้เอามังกรใหญ่มาเลยจะได้ดูง่ายๆมังกรใหญ่เลือดต่ำกว่าประมาณ 35% เรากด ulti ปุ๊บกด punish พร้อมกันที่จังหวะ ulti ไปชนนะครับมันจะแบบ last ได้เกือบ 100% เลยนะครับ มันจะเป็นการแบบ last shot creep ที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับตัวละครของ Violet นะครับในตอนต้นเกมก็อย่างที่เห็นนะตัวละครเราทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะงั้นเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรเนาะเพราะว่ารีบไปก็ทำเชี่ยอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับทุกคนก็เนี่ยฟาร์มไปฮะ ฟาร์มตะมุตะมิฟาร์มตะมุตะมิไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต่อให้ออกไปอ่ะก็ไม่มี damage อยู่ดีเพราะว่าไอเทมที่เราออกเป็นแบบธนูตีเร็วนะครับรองเท้าตีเร็วคือทุกอย่างที่เราเอามาคือตีเร็วดูดเลือดตีเร็วดูดเลือดเห็นไหมดูดเลือดเลยละดูดเลือดนะครับแล้วก็เราเนี่ยยังไม่มีดาบคีนะครับเพราะงั้นเวลาเรายิงเห็นปะมันต้องพึ่งดวงนะครับในการติดคีอัตราติดคีของเราเนี่ยแค่ 16% นะครับเพราะงั้นในตอนต้นเกมเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้าเลือดเขาเหลือน้อยๆอ่ะโอเคเรายิงตอดยิงตอดได้แต่ถ้าเลือดเขาเหลือเยอะเราตอดได้นะแต่ก็ตอดแล้วก็ถอยนะครับตอดแล้วก็ถอยอย่าตอดแล้วแบบวิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิงนะครับ แล้วการกลิ้งของไวโออย่างหนึ่งนะครับเวลากลิ้งจะสังเกตว่าผมจะไม่กลิ้งหน้าเข้าไปเวลากลิ้งอ่ะศัตรูอยู่ข้างหน้าผมอาจจะกลิ้งถอยหลังหรือกลิ้งเฉียงนะครับเวลากลิ้งแนะนำให้กลิ้งเฉียงเฉียงกลิ้ง45องศากลิ้ง90องศาอะไรเงี้ยอย่ากลิ้งไปแบบตรงๆอ่ะนะครับอย่ากลิ้งไปแบบตรงๆให้แบบกลิ้งเอียงกลิ้งเอียงกลิ้งเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรเงี้ยนะครับมันจะทำให้แบบศัตรูเนี่ยแบบฆ่าเรายากขึ้นถ้าแบบศัตรูอยู่ข้างหน้าเวียนมึงอยู่ข้างหน้าแล้วกลิ้งหน้าไปเลยตุ๊บเนี่ยก็โดนเขากระทืบรุมกระทืบชิบหายเลยครับแต่ว่าถ้าศัตรูอยู่ข้างหน้าเรากลิ้งเฉียงเฉียงถอยหลังกลิ้งเฉียงเฉียงไปข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วยิงแล้วถอยมาอะไรเงี้ยมันยังพอที่จะหนีได้นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการเล่นไวโอแบบพื้นฐานมากๆเลยนะสำหรับการกลิ้งนะครับ เคยเห็นคนเล่นไม่เป็นก็จะกลิ้งแบบกลิ้งเข้าหน้าไปเลยอะไรเงี้ยก็อันตรายนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งต้องบอกนี้ตัวละครของไวโอเป็นตัวละครที่เน้นระยะในการเล่นนะครับถึงว่า damage จะแรงในช่วง late game ก็ตามนะครับจะสังเกตว่าผมเนี่ยจะไม่กลิ้งเข้าไปข้างหน้าเลยผมจะกลิ้งเฉียงกลิ้งเอียงแล้วกลิ้งยิงอยู่ข้างหลัง เห็นไหมยิงเสร็จพอเข้ามาปุ๊บผมจะหนี เข้ามาปุ๊บผมจะหนีนะครับเขาเข้ามาใกล้แบบในระยะที่แบบระยะทำการของเขาอ่ะผมจะกลิ้งหนีแล้วก็ไปยิงกลิ้งหนีแล้วก็ไปยิงทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ <clears throat> เนี่ยผมจะไม่ค่อยแบบเข้าสุดอ่ะนะครับเพราะว่าเข้าสุดไปก็อย่างที่เห็นว่าตัวละครเราเนี่ยมันต่อให้มี damage ก็ตามผมก็จะไม่เข้าสุดนะเพราะว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะตัวเราอะบางทีมันก็แบบไม่ได้ยิงตุ้มเดียวหายมันแบบสมัยที่ไวโอเป็นแบบเทพเจ้านะครับเป็นลูกรัก GM ก็ไม่ใช่สมัยนั้นเนาะเราก็ต้องแบบค่อยๆตอดค่อยยิงไปนะครับแล้วก็มีคนขอถามมาเยอะสำหรับรูน Rampage ซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะว่าไวโอเล่นรูน Rampage ได้นะครับแต่ว่าข้อเสียเลยคืออย่างที่บอกว่ามันมีอัตราคีที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับรูน Rampage แค่ 7% ถ้า 7% มาบวกกับดาบคีที่เราออกเพียงชิ้นเดียวในเกมเนี่ยบวก 25% เนี่ยอัตราการคีมัน 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ครับคือมันน้อยมากนะครับคือยิง2ดอกเนี่ยเผลอๆไม่ติดคีแล้วทำไงไวโอไม่ติดคีนี่ก็หมาอยู่นะผมบอกตรงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ใส่เป็นรูน rate น่าจะดีกว่า เล่นได้ทั้งช่วงต้นเกมกลางเกม late game เนี่ยเราก็จะเป็นตัวละครที่ยิงเน้นระยะนะครับสำหรับการเล่นไวโอเนาะก็สำหรับไวโอหยิบมาตอนไหนดีเห็นคนถามมาเยอะนะครับหยิบมาในกรณีที่ทีมเขาตัวล้วงน้อยๆนะครับ <clears throat> carry เยอะๆอะไรเงี้ยหรือว่ามีตัวล้วงก็ได้แต่ว่าเป็นตัวล้วงที่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ชนะทางเราเช่นตัวอะไรเช่นสมมองว่าเซเนเทียก็ไม่ได้ชนะตัวเรานะตัวละครที่แพ้ตัว poke อะครับแพ้ทางตัว poke อะจะแพ้ไวโอ เช่น เซเนเทียอย่างที่บอกเซเนเทียแพ้ตัว poke นะก็จะแบบเข้ามาก็จะลำบากนิดนึงแบบเข้ามามันไม่มี stun ไงมันหยุดเราไม่ได้นะครับเราก็กลิ้งยิงกลิ้งยิงไปเรื่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เกมนี้ผมมองว่าอารัมก็ดูจะแพ้ทางเราไม่น้อยนะเพราะว่าตัวละครของอารัมเนี่ยต้องวิ่งเข้ามาจับที่วิ่งเข้ามาจุ๊บเราใช่ป่ะแต่ว่าเราอะกลิ้งยิงกลิ้งยิงแล้วถอยเพราะเข้ามาใกล้ๆเรากลิ้งเสร็จเราวิ่งเร็วนะครับปา skill 2 slow อีกกว่ามันจะเข้ามาจับเราได้ก็ลำบากนะยกเว้นจะ flicker เข้ามานะครับเพราะงั้นเนี่ยการเล่นไวโอก็อยู่แล้วแต่เกมด้วยไม่ใช่ตัวละครที่เล่นป่าได้ทุกเกมนะบอกก่อนนะครับเช่นเกมที่แบบเจอตัวละครล้วงเก่งๆนะครับหายตัวเข้ามาล้วงแบบไอ้ลิงอะไรเงี้ยนะครับตบปาบตบปาบหายอะไรเงี้ยก็เล่นยากอยู่นะครับหรือว่าตัวละครล้วงหนักๆเช่นเพนนะครับอยู่ๆแม่งวิ่งร่างผีก็มาฟันปึ้งปังตายอะไรเงี้ยก็ลำบากอยู่นะครับเพราะงั้นก็เวลาจะเลือกตัวอะไรก็ดูด้วยนะครับว่าแพ้ทางตัวอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวที่ผมเกลียดๆก็จะเป็นเพนนะครับจะเป็นเพนเป็นซาต้าพวกที่เข้ามาไม่มีปีไม่มีคุณเนี่ยนะครับ เพนซาต้านาคอสอะไรเงี้ยที่ผมค่อนข้างจะเกลียดนะครับแล้วก็อีกตัวมูลาด แม่งพุ่งฟันพุ่งฟันพุ่งฟันเปิด ulti ยังไม่ทันได้ยิงเลยตายซะแล้วนะครับไวโอ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าไวโอควรเล่นกับทีมนะครับทีมที่เป็นทีมที่มากับเราเลยจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบทีมใน stream แบบผมนะอันนี้มันก็มีโอกาสที่จะแพ้สูงเหมือนกันนะครับกับการเล่นไวโอกับลูกเพจนะ ด้วยความที่ว่าแบบไวโอเป็นตัวละครเจ้าหญิงครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวละครเจ้าหญิงคือตัวละครที่ต้องได้รับการปกป้องอย่างสูงส่งจากเพื่อนนะครับมันไม่สามารถวิ่งไปคนเดียวแล้วแบบกูมาแล้ว1 ต่อ 5มาเลยแต่เพื่อนๆนะครับไม่ใช่ครับถ้าไปแบบนั้นอย่างที่ผมบอกกูมาแล้วจะ1-5เนี่ยกูตายแล้วจ้ะนะครับผมให้หลังจาก5นาทีหลังจากที่เข้าไปนะครับหายแน่นอนนะครับไวโอเป็นตัวละครที่เพื่อนจ๋ามาหน่อย เพื่อนมาช่วยเราหน่อยเพื่อนมายืนแทงให้เราหน่อยมารับตีนให้เราหน่อยเรากลิ้งยิงข้างหลังอะไรเงี้ยนะครับมันจะเก่งแบบนั้นมากกว่ามันจะไม่เก่งแบบยืนรับอ่ะ <coughs> มันจะยิงเก่งแบบยืนข้างหลังยืนยิงฟรียิงฟรีนะครับเพราะงั้นการเล่นไวโอก็แนะนำว่าต้องเป็นคนเล่นเป็นในระดับหนึ่งด้วยนะครับไม่งั้นก็อาจจะเล่นยากนะ ประมาณนี้นะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยในช่วงต้นเกมกลางเกมเนาะ อย่างที่เห็นนะครับไอเทมสมมุติว่าเราเจอทีมเขาเรารู้สึกว่าเอ้ยแม่งแทงเยอะจังวะนะครับก็เป็นมุรามาสะนะครับแต่ว่าในกรณีหนึ่งที่เราแบบเจอตัวละครแบบ ไม่มีแท้งเลยหรือว่าแท้งก็ไม่ใช่แท้งที่แบบมีเกราะอะไรหนาขนาดนั้นนะครับเราก็เป็น Broken Spear ก็ได้ในการเอามายิงอีกทีมแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นมุราในตอน late game นะครับแต่ว่าเกมเนี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหดูตัวละครทีมมันครับตัวละครทีมมันเนี่ยอาจจะไม่ใช่แท้งจ๋าขนาดนั้นนะแต่ในสำหรับผมอะเยน่าก็เป็นตัวละครที่ถึกมากๆตัวหนึ่งครับเพราะงั้นเนี่ยการออกมุรามาก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดีนะเกมนี้ผมออกมุราเพราะว่าถ้าพูดผิดนี่ฮาอยู่นะ เนี่ยเห็นปะ damage เราค่อนข้างที่จะแรงนะครับ กลิ้งยิงคือการ combo ไวโอไม่มีอะไรเลยก็คือแบบกลิ้งอยู่ข้างหลังอะกลิ้งยิงกลิ้งยิงกลิ้งยิงมีจังหวะก็ปา skill 2ไป slow เข้าบ้างนะครับแล้วกลิ้งเฉียง เนี่ย เห็นว่าผมเป็นคนกลิ้งเฉียงนะเฉียงแบบเราจะไม่กลิ้งตรงๆให้แบบเขารู้ทางอะเราจะกลิ้งเฉียงไปเรื่อยๆนะครับเฉียงซ้ายเฉียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาไปเรื่อยนะครับสู้ไม่ได้ไม่สู้นะครับผมย้ำหลายรอบมากสำหรับตัวละครติ๋มๆแบบเรานะครับสู้ไม่ได้ไม่ต้องสู้นะครับวิ่งหนีไปเลยครับ <laughs> วิ่งหนีไปให้ไกลเท่าไหร่ยิ่งดีฮะหนีไปเลยทุกคนไม่ต้องสู้สู้ไม่ได้เพื่อนตายแล้วแทงตายแล้วไม่ต้องสู้เลยนะครับตัวละครเราเป็นกาฝากครับเราจะหลบอยู่หลังแทงนะครับ เราไม่สามารถไปยืนนำหน้าแทงได้นะถ้าแบบเกมไม่ได้นำขั้นสุดอ่ะ อันนี้203สกอร์ผมดูดีก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับต้องบอกก่อนนะ ถ้าแบบโดนล้วงหนึ่งทีก็ตายนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวละคร carry นะครับตัวละครตัวนี้ damage แรงมากๆหลังจากมีของประมาณ 4-5 ชิ้นตอนนี้ก็เริ่มที่จะถึงเวลานั้นแล้วนะครับรอชิ้นที่5ก่อนนะครับจะแรงมากๆนะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ขออย่างเดียวเวลาเล่นไวโออ่ะอย่าประมาทนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมทำมาตลอดนะไอความประมาทเนี่ยนะครับความประมาทเป็นหนทางสู่ความวิบัตินะครับ กลิ้งแล้วยิงพอกลิ้งยิงเดี๋ยวดูนะมันจะลด cooldown เร็วมากนะครับเห็นไหมกลิ้งยิง skill โดนลด cooldown skill โดนลด cooldown เห็นไหมมันจะลด cooldown ไปเรื่อยครับ ยิงโป้กเห็นไหมคือไวโอมันเป็นตัวละครที่เน้น cri ถ้าตีติด cri ก็เก่งนะครับแต่กลับกันคืออย่างที่บอกว่าถ้าตีติด cri เก่งจริงแต่ว่าคุณจะเอา cri แบบไหนคุณจะเอา Rampage เหรอ Rampage มันก็ใช้เวลานานนะ แล้วจังหวะเนี้ยจริงๆแบบกลับบ้านก็ได้นะ <laughs> กลับบ้านก็ได้ครับจังหวะนี้ผมแบบรอฮะรอเขายิงครับวิ่งหลบฮะรอเขายิงฮะวิ่งหลบฮะสักพักมันโดนปิด <laughs> โดนปิดซ้ายขวาเมื่อกี้คือเยน่ามาทางซ้ายใช่ไหมไอริมาทางขวาก็แบบแห้งครับคือแบบเปรี้ยวตีนไปหน่อย <laughs> อย่างที่บอกแหละนะครับความประมาทคือหนทางสู่ความวิบัตินะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะไวโอรอมีของยิ่ง late game ยิ่งน่ากลัวนะครับเป็นตัวละครที่ไม่กลัวการ late เลยเพราะว่ายิ่ง late ยิ่งแรงยิ่ง late ยิ่งยิงโหดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลยคือสเกลในความโหดของมันก็ลดลงไปพอสมควรนะครับไม่ได้แบบเฮ้ยโอ้โหพี่แม่งโหดชิบหายเลยพี่ยิงยับเลยก็ไม่ขนาดนั้นนะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่แบบยิง1นัดแบบตาย2นัดตายอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนคือ patch นี้มัน ก็ยิงแรงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แรงสุดนะครับก็แบบยิงพอแบบเขาเรียกยิงพอสังเขป <laughs> ยิงพอตะมุตะมินะครับยิงพอสะดุ้งไม่ได้ยิงปุ้งตายเลยไม่ใช่ patch ที่แล้วอ่ะใส่ Rampage เพราะว่าแบบ damage มันเวอร์นะครับแต่ patch นี้ใส่แค่ rate ก็พอ ไอ patch ที่แล้วที่ผมพูดถึงนี่ก็ประมาณ500ล้านปีที่ผ่านมา <laughs> คือแบบนานมากนะครับ patch นั้น ขอกินน้ำก่อนพูดเยอะแล้วมันแบบ คอแห้งฮะเนี่ยก็ค่อยๆกลิ้งยิงไปฮะตัวเราจะสังเกตว่าตัวเรากลิ้งยิงกลิ้งยิงกลิ้งยิงไปเรื่อยๆนะ damage มันก็ค่อยๆมาครับ เนี่ยแบบเขาไม่อยู่แล้วก็ตีป้อมเขาก็ได้นะครับเขาไม่กันป้อมไม่ได้ตีป้อมตีป้อมไปเรื่อย อย่างที่เห็นแหละนะครับ damage ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวละครของไวโอนะ ยิงคนก็แรงนะครับยิง creep ก็แรงเพราะว่าเราเอาไอ้นี่มาเอาของฟาร์มมาเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยฮะไม่ต้องรีบอะไรฮะ กลิ้งหลบไปเรื่อยกลิ้งยิงกลิ้งหลบกลิ้งยิงกลิ้งหลบไปเรื่อยนะ ผมว่าเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างจะสนุกแต่ว่าต้องมีเพื่อนมากัน เนี่ย ulti ของเราลืมอธิบายไปเลย ulti ของเราเนี่ยจะแรงขึ้นตามไอ้นี่นะ ulti ของเราจะแรงขึ้นตามเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์เลือดของอีกทีมที่หายไปมันก็คือ execute นั่นแหละถ้าพูดง่ายๆนะครับ ulti ของ Vio ถ้าอีกทีมเลือดน้อยกว่าสักประมาณ 20% 30% ก็เตรียมยัด ulti ใส่หน้าเลยก็ได้นะครับสัก 20% น่ะผมว่ากำลังดีนะยิงไปหนึ่งทีร่วงฮะ คือเล่นเป็นนักรบจริงๆนะผมเนี่ย นักสู้แห่งกรุงศรีของจริงในไล่ยิงไล่ยิงไล่หลบอะไรเงี้ย ก็อย่างที่เห็นครับตัวละครเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่เก่งมากๆนะครับในช่วงกลางเกม late game นะครับตอนนี้ก็ถึง late game แล้วมีของ6ชิ้นและ damage ก็เริ่มแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญ Vio เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเอามาฟาร์มป่าในช่วงต้นเกมเนี่ยตอน late game เราสามารถที่จะขายไอเทมป่าได้แบบไม่มีใยดีเลยนะครับ ก็คือกดไอเทมป่าแบบขายทิ้งไปเลยแบบไม่เอาละธนูแม่งเบานะครับอาจจะไปออกเป็นโบเคนแทนนะครับอาจจะไปออกเป็นBow of Slaughter หรือว่าธนูดูดเลือดใหญ่แทนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยนะครับตอนนั้นก็อยู่ที่วิจารณญาณหรือว่าอยู่ที่ความคิดเราแล้วว่าเราจะออกอะไรนะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันแรงไม่พอเพราะว่าสายธนูมันไม่แรงอยู่แล้วมันไม่ได้บวก damage เยอะนะครับมันไม่ได้บวกเยอะเท่าดาบฟาร์มโซลิเวอร์บางทีอาจจะขายธนูไปออกดาบฟาร์มโซลิเวอร์ก็ได้นะครับอันนี้ก็ทางนี้ทางนั้นแล้วแต่นะครับ <coughs> เนี่ยเราก็ค่อยๆครับค่อยๆเล่นค่อยๆยิงไป เนี่ยค่อยๆยิงปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักไปฮะ damage อาจจะไม่สุดแต่ว่ามาเรื่อยๆนะครับเนี่ยมาเรื่อยๆก็ยิงโดนก็ที่800นะเบามากเลยนะเนี่ย ยิงโดนทีละ800อะกิ้งยิง 1,200 800ยิงโดนทีละ 2,000 ครับไม่ถือว่าแรงมากนะแต่ก็โอเคฮะ ยิงไปเรื่อยฮะ ยิงไปเรื่อยฮะตัวเราประมาณนี้นะครับ damage ไม่ถ้าถามผมว่าแรงไหมผมว่าไม่ ถือว่ากลางๆมากเลยนะ damage เราแบบมันก็กลางๆอ่ะแต่ข้อดีคือตีป้อมได้ไง ตีป้อมตีคนเลยได้ค่อนข้างจะดีนะครับ อันนี้ก็อยากจบป้อมกันนะไม่ได้ไม่อยากนะแต่มันจบไม่ได้ครับแม่งทีแม่งเกิดเดี๋ยวแม่ง flicker มาแทงเปิด ulti สวนหน้า เอ้ยมันไม่ได้เป็น offlane นี่หว่าใช่ปะ <laughs> ไม่น่าจะเป็น offlane นะไอริ กวงพุ่งก็มาปาดาวกระจายโดนแล้วแม่งริวโนอิคาริครับเดี๋ยวแห้งครับก็ฟาร์มไปเรื่อยตอน late game เราขายของทิ้งได้อย่างที่เห็นนะเราสามารถที่จะขายรองเท้ากันซีซีทิ้งได้นะครับขายรองเท้ากันซีซีไปออกเป็นดาบแดงเฟเรทูธก็ได้นะครับในการเร่ง damage ให้การโจมตีของเราเนี่ยแรงเกิน 2,000 นะครับก็อาจจะได้ damage แรงขึ้นมาประมาณสัก 3,000 ได้ประมาณนี้ 3,000 4,000 ก็น่าจะโอเคอยู่นะ 2,700 นะครับ ถ้าตีศัตรูแบบเลือดต่ำกว่า 50% ด้วยมันน่าจะแรงขึ้นอยู่นะ 3,200 ถ้าถามว่าแรงไหม 3,200 ส่วนตัวผมมองว่าก็ไม่แย่นะครับไม่แย่แต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์นะครับถ้าเทียบกับตัวละครของทอนนะแต่ทอนมันใส่ Rampage ไงมันก็วัดกันไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยฮะอีกอย่างหนึ่งวิธีการเช็คพุ่มนะครับของ Vio นะเราเช็คพุ่มง่ายๆนะครับสมมุติว่าไม่มีศัตรูอยู่ใช่ป่ะเราอยากเช็คพุ่มเราก็กิ้ง skill 1ไปปา skill 2เข้าไปในพุ่มนะครับแล้วกดยิงไปเลยนะครับอย่ากดเดินนะพุ่ง skill 1ปา skill 2แล้วกดยิงแบบยิงไปเลยนะครับมันจะตรงตามทิศทางที่เราปาระเบิดไปเลยอันนี้ก็คือเทคนิคในการปาระเบิดแล้วยิงของ Vio นะครับ เนี่ยเราจะกลิ้ง skill 1ปา skill 2แล้วยิงปกติประมาณนี้นะครับ damage มันจะค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะ แล้วก็อย่างที่เห็นครับตอน late game ไวโอ damage แรงเวอร์นะครับ เราสามารถที่จะขายไอเทมทิ้งได้อีกนะตอนนี้ ขายธนูดูดเลือดนะครับหรือว่าธนูฟาร์มนั่นแหละไปออกเป็น Soul Reaver ในการเร่ง damage แล้วก็ลด cooldown ให้ตัวเองก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าลด cooldown ของผม 40% แล้วเพราะมีลด cooldown เป็นไอเทม 20% แล้วก็จาก buff ฟ้า 20% นะครับก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ ก็ ขายเคียวไปออกก่อเกิดก็ดีครับ ขายเคียวไปออกก่อเกิดเพราะว่าแบบมันต้องเป็น fight ใหญ่ไงถ้าตายไปทีอาจจะไม่คุ้มครับเกมอาจจะเปลี่ยนได้นะ ก็ค่อยๆยิงฮะ กลิ้งยิงกลิ้งยิงไปโดนแท้ง 1,500ผมก็รู้สึกว่าแรงแล้วนะ โดนไปที 1,500 1,500 1,500ก็แรงอยู่นะครับ เยน่าเข้าหลังนะ ยิงไปหนึ่งทีฮะ 1,500ครับยิงไปอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อยแห้งฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นไวโอใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับก็คิดว่าอาจจะได้อะไรจากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอกันต่อไปนะครับหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ขอกันมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเห็นก็เดี๋ยวทำให้ นะครับประมาณนี้ damage ไวโอต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวละครที่แรงเวอร์แต่ก็เป็นตัวละครที่ เก่งถ้าเกิดนะครับก็เอาไปเล่นป่ากับเลน carry ได้นะครับ damage ระยะไกลตีป้อมค่อนข้างดีตีคนค่อนข้างได้นะครับก็ลองดูเดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ